วันนี้เราอยู่กับช่องวิทยากรทองดีนะคะ วันนี้เราจะมา ทำตุ๊กตากระดาษ อี พี สอง
อี พี สามแล้วลูก
อ๋อหยอกเล่น
<laughs>
ลืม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 
เอาหันให้ดูหน่อยพี่ ตัวละครหลักเราพี่เป็ด
น้องเขาอายุสี่ขวบ
คู่ฝาแฝดพี่เป็ด อืมตั้งขึ้นหน่อย
สี่
ตั้งโชว์หน่อย
น้องอายุสี่ขวบนะ
อ่า อืม คู่ฝาแฝดพี่เป็ดอ่า
แล้วใส่ชุดให้ทุกอันเลย
อ้าวใส่ชุดเลยนี่
ไม่รอช้า
ใช่ นี่ชุดอะไร
ชุดน้อง ชุดน้องน้องอยากเกลียด
อืมชุดนอนนี่วับแซบจริงๆเลย ใส่ลุงเลยเหรอ โอ้โห
ใช่
รับรองได้ คือมีแสบตาน่ะ ถ้าใส่กลางวันน่ะ โอ้โห สายลุงเลยอ่ะ แหมจ้าบจริงๆ นี่คือชุดนอนนะเนี่ย
ใส่ชุดน้องเสร็จแล้วก็จะมาตามกันไปเร็วๆเลยนะทุกคน
นี่ชุดอะไร
ชุด ติ๊กต็อก
ชุด ติ๊กต็อก โอ้โห นี่ใช่ไหมที่แดนหน้า ติ๊กต็อก อืม น้องเหลืองก็มีชุดของน้องเหลือง เอาวางคู่กันหน่อย ชุดของน้องเหลือง โอ้
เดี๋ยวเราจะถอดชุดออกอย่างไวเลยนะทุกคน อันนี้เป็นชุดไม่ได้คู่นะจ๊ะ
อันนี้มีชุดเดียว
ใช่
สลับกันใส่ มันเป็นชุดอะไร
ชุดเอวลอย
เอวลอย ไว้ทำไมเที่ยวทะเล
ใช่
ไว้ไปเที่ยวชุดตัวนี้มีชุดเดียวนะ
เที่ยว มีชุดเดียว
อืม
นี่ชุดอวกาศเราใส่ไปแล้ว แต่ชุดนี้เรายังไม่ได้ใส่
อืม เสื้อเหลือง ชุดคู่ ฝาแฝด
ฝาแฝดเสื้อเหลืองจ้ะ
อ๋อ
น้องตัวเหลืองทั้งตัว
อืม อันนี้เวอร์ชั่นของพี่เป็ดนี่จบแล้วเนาะ
จบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูชุดอวกาศกันเลย
อ๋อ โอ้ชุดโปรดของเรา ชุดขายของเรา ชุดอวกาศ พี่เป็ดมีชุดอวกาศ เขาคือผู้ที่ออกไปนอกโลก แล้วก็ไปพบกับดวงจันทร์ ชุดของเขามีไว้ป้องกัน สีที่ทำจากสีส้มนั้น เป็นสีของพระอาทิตย์ ส่วนสีเหลืองนั้น เป็นไส้ในของพระอาทิตย์ ส่วนหน้ากากนั้น หัวแดงๆนั้น เป็นแรงระเบิดของซูเปอร์โนวาโอ้โห ชุดนี้สุดยอดเลย สรุปแล้วป้องกัน
ป้องกันได้เกือบทุกอย่าง
ทุกอย่าง อืม
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูทางน้องกระเป๋ากันเลย
อืม มีกระเป๋าด้วย เอาลองให้น้องใส่กระเป๋าดิ ทิวกุจิกุจิ โอ้ยกุจิกุจิแท้ <laughs> เอ้ย
เดี๋ยวไปดูที่ปิดตาน้องกัน
เอ๊ะ น้องมีพิษติดตาด้วยเหรอ แสดงว่าน้องเล่นน้ำนะเนี่ย
ที่ปิด
ดำน้ำได้
ที่ปิดตาน้องนอน เวลาน้องนอน
อ๋อเวลาน้องนอนเหรอลูก
ใช่
อืม ตาน้องจะเป็นอย่างนั้น
มันเริ่มมีอยู่อยู่
อืม สุดๆอ่าอันนี้คือนำเสนอเวอร์ชั่นใหม่นี่คืออะไรคะ
ใน อันนี้ที่ ยังไม่ได้ตัดเลย
ยังไม่ได้ตัด อันนี้คือน้อง
เป็นตุ๊กตากระดาษเหมือนกันจ้ะ
ใช่ น้องชื่อว่าอะไรนี่ น้องคนนี้
คนนี้เป็น
น้องอะไร
เอ่อน้องลีลี่
น้องลิลี่
อายุสิบขวบ
โอ้น้องลิลี่อายุสี่ขวบนะ
สิบสิบ
สิบขวบ ประมาณ อี พี สี่เราถึงจะได้ดูน้องอีลี่ เอ้ยอีอะชื่ออะไรนะ
น้องลีลี่
<laughs> ลีลี่ เราจะได้ดูน้องลีลี่นะครับ
มีโทรศัพท์ด้วย
น้องลีลี่มีโทรศัพท์มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวจะมาเอามาให้ดู
จ้าคุณ
น้องเป็ด
อ่า
มีอันนี้ด้วย
คุณแม่มาแล้ว
มาแล้ว
อืมอ่าบอกลาหน่อยแล้วบอกลาแฟนๆหน่อย
บายบา
<coughs>
ย จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยตามนะ กดไลค์กดแชร์
ใช่กด subscribe
ได้มาดู จะได้ดู อี พี ของน้องลีลี่ต่อ น้องลีลี่นี่ อี พี ไหน อี พี สี่ใช่ไหมฮะ
อืม
เยี่ยมมาก อ่า โอเค บ๊ายบายแฟนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ